คืนและวันพลันดับลงลับล่วง ท่านทั้งปวงจงอุตส่าห์หากุศล พลันชีวิตคิดถึงรำพึงตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี อันความมรณาถ้วนหน้าสัตว์ แม้นพระตรัสเป็นองค์พระชินสี แสนประเสริฐเลิศภพจบทาตรี ยังจรรีเข้าสู่นิพพานเอ่ย อ่ะแปลให้ฟังดีไหม คือทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากนะลับล่วง พวกเราทั้งปวงเนี่ยต้องช่วยกันหาบุญกุศลใส่ตัวเองนะ ถ้าเราย้อนชีวิตนะจากแต่ปัจจุบันถึงวัยเด็กเนี่ย เราประมาทไปเยอะแยะเลยในแต่ละวัน ประมาทเหมือนคนอะไรรู้ไหมเหมือนคนในยุคสมัยพระไตรปิฎกที่ยืนเป็นหมื่นปีอะ ยุคพระพุทธเจ้ากัสสปะนี่ 20,000 กกุสันโธโกนาคมนะนี่โอ้โห 40,000 30,000 ยุคพระพุทธเจ้าปทุมุตตระนี่ 100,000 ปี นะขนาดอย่างนั้นเขายังไม่ประมาทนะเขายังตั้งใจนั่งสมาธิกันทั้งแสนปีแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เป็นขึ้นเทวดากัน แต่พวกเราอายุกันแค่เท่าไหร่ คนหนึ่งอย่างมากก็80มากสุดก็100นะแล้วก็ตายตายได้ไงยังประมาทกันเห็นไหม ยังไม่คิดถึงบุญกุศลกันเลยนะเมียก็รีบๆทำเถอะบุญอะไรก็ทำไป อันความมรณาลุท่วนหน้าสัตว์ก็คือความตายมรณาคือความตายท่วนหน้าสัตว์ก็คือ สรรพสัตว์ทั้งหลายอะทุกคนท่วนหน้านะ แม้นพระตรัสเป็นองค์พระชินสีคือแม้แต่พระพุทธเจ้า แสนประเสริฐเลิศภพจบทาตรีพระพุทธเจ้าประเสริฐที่สุดในโลกสาม ยังจรลีเข้าสู่พระนิพพานก็ยังจะต้อง จากไปปรินิพพานนะเข้าสู่อายตนะนิพพาน